สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรีวิวของทางร้านตั้มออโต้ช็อปอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นรถ dmax นะคะ 2023 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปโฟนะคะ ตัวเตี้ยสีขาวนะคะพี่ๆวันนี้มาทำอะไรไปชมใกล้ๆกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเข้ามาเปลี่ยนกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าจะเป็นตัว Mu-X 2025 นะคะ ตัวนี้ตัวจะเป็นตัวท็อปนะคะ แต่ลูกค้าก็ยังคงใช้สเต็ปไฟเดิมกระจังเดิมนะคะพี่ๆนี่ สวยๆเลยนะคะ จะเป็นกันชนหน้านะคะของ Mu-X 2025 ที่ตัดรับมากับตัวไฟ dmax 2023 แล้วก็กระจังหน้า dmax 2023 นะคะ ที่ตัดต่อเข้ารูปสนิทแล้วก็เนียนรับกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแก้มนะคะ ตัวโป่งแก้มนะคะ แล้วก็ตัดต่อนะคะ แล้วก็จะใช้กันชนหน้านะคะ แล้วก็จะมีโมลิ่งนี่ค่ะ โมลิ่งตรงตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกใช้ของเดิมนะคะ แล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกลูกค้าเลือกมาเป็นตัวท็อปนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ตัดรับมากับตัวไฟเดิมของลูกค้านะคะ จะเป็นไฟ dmax 2023 นะคะ แล้วก็ใส่กระจังเดิมนะคะ จะเป็นกระจังเดิมของ dmax 2023 นะคะ นี่ ชายล่างนะคะ ก็ตัดสีด้วยรถเป็นสีขาวนะคะ ตัดสีดำแล้วก็ตัดชายล่างให้เป็นตัวท็อป RS นะคะ เป็นสีเทานี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาดูอีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่ให้ดูกันนะคะ ก็คือไฟหน้าเดิมนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นช่วงกันชนนะคะ งานสนิทงานเนียนแบบนี้เลยนะคะ ทรงรถหล่อๆนะคะ เข้ากับชุดหน้าได้อย่างลงตัวเลยนะคะพี่ๆนี่ สวยเลยนะคะ หน้าก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันของคันนี้กันนะคะ ว่าแปลงหน้าอัพหน้าของตัว 2025 ลูกผสมมาแล้วนะคะ จะหล่อรับกับทรงรถลูกค้าได้หยดมากขนาดไหนนะคะพี่ๆนี่ เข้ากับฝานะคะฝากระโปรงคาร์บอนเดิมลูกค้านะคะ แล้วก็แก้มคาร์บอนนะคะ คันนี้แต่งมาในสไตล์ของแพนด้านะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงรถนะคะ เป็นทรงรถเดิมๆของลูกค้าคันนี้เลยนะคะ สวยลงตัวเลยนะคะ ทรงรถหล่อๆนะคะ แล้วก็เข้ากับชุดแปลงหน้าอย่าง สวยๆดุๆเท่ๆเลยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่สไตล์ใหม่นะคะ น่าจะเป็นคันแรกๆเลยก็ว่าได้นะคะที่แปลงสไตล์แบบนี้นะคะ นี่สวยลงตัวนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านตั้มออโต้ช็อปไว้ด้วยนะคะหน้าร้านเรานะคะ อยู่บางนาตราดกม 14 นะคะ 0838947603 นะคะ สามารถทักสอบถามรายละเอียดสินค้ากันได้เลยนะคะ ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ พี่ๆที่สนใจอยากจะแปลงหน้านะคะ หน้านี้ก็สวยแล้วก็หล่อลงตัวไม่เบาเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สวัสดีค่ะ